สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมกลับมาเล่น Roblox อีกครั้ง ผมเล่นมานานแล้วแหละแต่ผมที่ไม่ได้ลงคลิปทำไมรู้ไหม ขี้เกียจ ขี้เกียจเข้าใจไหมคนขี้เกียจ ขี้เกียจใครขี้เกียจเข้าใจไหม เข้าใจไหม ขี้เกียจแต่วันนี้จะมาทำคลิปให้คนดูดูเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนละ วันนี้เรามาเล่นแมพ a dusty trip เราไปกันเลย ไปกันต่อตอนนี้เวลากี่โมงผมไม่รู้ ผมรู้แต่ว่าผมต้องอัดคลิปไปเสร็จ แล้วก็ไปตัดอีก โอ้ย ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ ขอโทษด้วยนะ ขออภัยด้วย เพราะว่า มันร้อน เข้าใจไหมคนดูว่ามันร้อน มันร้อนเข้าใจผมด้วยนะ มันร้อน มันร้อน อิบอาย เข้าใจนะคนดูเพราะมันร้อน ร้อนของ ร้อนอิบอิบเลย ทุกคนร้อนกันไหมพิมพ์มาบอกกันหน่อย แล้วก็พิมพ์บอกด้วยนะอยู่จังหวัดไหนอ่ะ เดี๋ยวจะไม่บอกก็เรื่องของคุณผมไม่ได้ อยากให้คุณบอกแต่ถ้าคุณบอกก็ดี เพราะผมอยากเสีย ไปกันต่อ เมื่อกี้มันบินเพราะไอ้เชนี่ไอ้ประตูห้องน้ำหรือว่า ไอ้ท้ายรถตู้วะ ประกอบแล้วก่อน บั๊กมันก็ยังไม่หาย มันอัปเดตมาอีกแล้วทุกคน ก็น่าจะอัปเดตแบบ น่าจะไม่ให้มันย้อนกลับแล้ว แล้วก็มี ATV เข้ามา รถ ATV ตอนแรกผมเป็นหน้าปกผมนึกว่ามอเตอร์ไซค์ แต่ไม่ใช่มัน ATV ไป แล้วก็ซ่อมรถกันต่อ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนซ่อมรถแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ ขอตัดไปตอนซ่อมรถเสร็จเลยละกัน อืม โอเคก็ตัดจบมาที่ตรงนี้แล้วนะครับ คนดูไม่ต้องสงสัยนะแม่ผมใช้ประตู ผมจะพามาดูอะไรเนี่ย เอาอยู่ตั้งนานเอาไม่ได้ใช้ประตูเอ้งเลย เนี่ยน้ำมันมันติดโต๊ะมันบักออก พออัดคลิปได้เฉย พออัดคลิปแล้วมันได้เฉย ไปรถก็ได้วะ ดูนะคนดู เติมน้ำมันแป๊บ จืบ แก๊ส อยากได้ V8 ก็ต้องขับไปถึง11,000แล้วก็ต้องเติมน้ำมันก่อน ขวด3ต้องมาขวด4ต้องมา เฮ้ยติดลิขสิทธิ์ปะไม่ติดมั้ง มั้งนะ มั้งนะ ยึบ อย่าตกลงมา ทำไมเอาข้างบนอ่ะ นี่ก็ไปใส่ ประตูหลังมันใหญ่ ต้องใช้ประตูหลังประตูนี้มันเล็ก ก็ เปิดง่ายนิดเดียว จึ๊บปึ๊บ ไปทางประตูนี้ก็ได้ ไม่ลำบากแล้วก็ได้ อยากให้เจ้าของเกมทำประตูให้มัน กว้างขึ้นน่ะมันเอายากเห็นไหมเนี่ย เอ้ย เออได้แล้ว โอเคเรียบร้อย สตาร์ทรถได้รถไม่ต้องเห็นหรอก ไปกันเลย ไปกันต่อ ยึบ เอ้ย ใครเคยเจอบ้างไหมวะ หินมาเกิดอยู่ตึกใกล้ๆบ้านเลย ผมเคยเจอกระบองเพชรอยู่บน อยู่ <laughs> ทุกคนเชื่อไหมผมเคยเจอกระบองเพชรอยู่บนรถตู้แล้วผมก็ขับออกไม่ได้ใครเคยเจอบ้างกด1ใครไม่เคยเจอกด2ไปกันต่อเลย น้ำมันคงจะไม่เหมือนกลางทางแล้วไม่เจอบ้านใช่ไหม ถ้าเจอบอทไม่ใช่ถ้าเจอไอ้พวกซอมบี้ ตอนไหนนะจะชนที่ตายเลย เหมือนเหมนั่นใช่บ้านคนนั่นใช่บ้านซอมบี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่มันลูกกระหินเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรถดิฟรถดิฟสตองเกตเทิร์นก็เฮ้ยไม่ใช่สตองจะมาแล้วฟ้าผ่าจะมา ฝนตกอะ แล้วบ้านคนก็ไม่เจอเลยน้ำมันก็เหลือ 1.2 เดี๋ยวพอมันหมดจะเจอบ้านนี้วะ ถ้าใกล้จะหมดจะเจอบ้านนี่ไงมันมาแล้ว เดี๋ยวสิเปิดไฟก่อน อะไร พอฟ้าผ่ามาไม่เจอ แล้วพอฟ้าไม่ผ่าแม่งไม่เจอ เชี่ยอะไรเป็นเชี่ยเหรอ อย่ามืดดี เดี๋ยวต้องล่อพวกมันมานี่ ฟ้าไม่ผ่าใช่ไหมเนี่ย มืดเฉยๆ อะ อะไรอะ อะไร เชี่ยอะไรเนี่ย ปิดไฟก่อน จืบ จืบ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีอยู่ออกมาดิออกมาจะต้อนรับสักหน่อย ต้อนรับด้วยรถ จะชนมันด้วยรถคันนี้ รถคันเปลือกนะนำทางมันรถนี่แบบ ปาดิชานเบรกสิวะ เบรกสิวะ เบรกต้องดับเครื่องก่อน ไม่เจอไม่ใจความรู้ มาครับ มาขโมย เอาระเบิดนะครับ มาครับ มันยังไม่ตายมันยังรอด รอดจริงอะ เอาน้ำมาเอาน้ำมา มันติดประตู มันมาไม่ได้ โอเคก็เลี่ยมมาก เดี๋ยวดูก่อนใช่น้ำจริงๆไหม โอเคใช่น้ำมี 6.9 เนี่ย ครับผม จิบ อันนี้ เจ็บ ทำไมมันเติมยากเติมเย็นอย่างนี้วะ คนดูมาเติมยากจัด เบียวอ่ะเบียวเบียวเบียว น้ำยัง 0.2 อยู่เลยก็ น้ำยัง 0.2 ก็ไม่ต้องเติมสิ เติมทำไมให้เปลืองนี่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่สิ อะไรวะเนี่ย อย่ามาบ้าสิ เฮ้ย เติมให้มันเต็มไปก่อน แล้วก็อันนี้ก็เก็บไว้ จิบ ปิด ไม่ต้องปิด มีดีเซลมีออยในนี้หรือเปล่า มันตก ฮะ อะไรนี่ วัด อะไรเนี่ย ดูไปรถก่อนดีกว่า มันฝนจะตกเลยอ่ะ อ๋อ ไม่ได้กินอาหาร มันจะตายไง ต้องรีบกิน เฮ้ย เออมันใช่หรือเปล่า ฮะ ใช่หรือเปล่า เป็นอะไรอ่ะขาดน้ำ งงนะครับทุกคน ผมงงนะ ตายก็ไม่เล่นแล้วนะ แต่งงแล้วเนี่ย อย่างอ่ะ อ๋อเมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะงงนะงง งงอิงอิง งงนั่น งงนั่นนะ โอ้ ใช้ออย water เต็ม ดีเซลใช่ไหมเนี่ย โอเคดีเซล ถ้าเป็นดีเซลก็เก็บไว้ โทษเดี๋ยวอาจจะได้เครื่อง V8 แล้วเก็บ อยากชนในตัวนั้น อ๋อนี่ อะไรนะคนโอ้ย ออกลืม อ๋อไอ้ ไอเชียไอเชียเอเชียเอเชียเอเชีย เอเชีย เอเชียคราวนี้เลยไอ้แม่งมาแล้วไอ้แม่งเจอตู้ ไอ้แม่งไอ้แม่งไอ้แม่งมาแล้วไอ้แม่ง ดูก่อนเลย แล้วกูขับชน ไปจ้าแม่งเบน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  ฮะ ที่ฉันเห็น อย่าบอกนะมัน ติดบนหลังคา ว่าใช่ เหยียบแม่งเลย มาดิอ้าวตกแมปไปเลย สบายแล้วโว้ยทีนี้ เอ๊ะ มันยังไม่ตกแมปอีกเหรอวะ หนูว่าไม่ตกไปแล้วยังไม่ตายยังไม่ตกยังไม่ตุยด้วยเหม็น เหยียบยี่เหยียบขยี้ เหยียบถอยหลัง ถอยหลังเหยียบเลย เฮ้ย อะไรเดินบนหลังคารถใช่ไหม น้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย จะรีบไปไหน มาเล่นกันสิมาเล่นกันสิ มาเล่นกันสิ เล่นกันสิจะตกรถเลย ไอ้ย่า ไอ้ ขอจบคลิปนี้เลยกันสัก